ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น นกฝึกต่อดินนะครับ จะมาเปิดแบ่งให้ FC ที่รักนกเขานะครับ หรือชอบนะครับ นี่นะครับ เป็นนกที่ฝึกต่อดินต่อกิ่งต่อพะเนียดไว้นะครับ นก ออกฝึกได้แล้วนะครับ ก็คือผมฝึกไปนานนะครับ ก็ได้แบ่งออกไป 2-3 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ เป็นเจ้าทองคำครับผม เจ้าทองคำก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ยังโทรมาอุดหนุนนกกับช่างบอลนะครับ ช่างบอลก็ได้ส่งไป ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ ก็ ตัวสุดท้ายแล้วครับ เผื่อท่านไหนท่านน้าท่านไหนสนใจก็ โทรที่เบอร์ 0839172872 นะครับ เป็นนกฝึกต่อดินนะครับ ไม่ใช่ลูกผสมสายมาเลอะไรนะครับ ก็เป็นนกป่า ป่าร้อยครับผม ก็ผูกขา ฝึกต่อกิ่ง นี่ครับผม ค่อนข้างเชื่องแล้วครับ ก็ให้ดูใกล้ๆลายชัดๆก็เผื่อตัดสินใจนะครับ นกอยู่ ตอนนี้อยู่สีคิ้วนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้างานนะครับ ถ้าอยู่โคราชอยู่ใกล้ก็มารับเอาก็ได้ครับผมก็จะแถม คุณนกเขาให้1ชุดนะครับ คือช่างบอลก็ทำคืนนกเขา ส่งลูกค้าอยู่เรื่อยนะครับ ก็อันนี้ มารีวิว แบ่งนก ฝึกต่อดินต่อกิ่งไว้นะครับ ขันแล้วครับ ตอนนี้มีขัดหนุนคารมคูอ่าง อยู่ในตัวของเขานะครับ ก็เอาไปฟังเสียงอีกครั้งอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่านกอยู่นี่อยู่ตรงนี้ มัน ไม่มีนกนะครับ ผมไม่มีนก ก็มีแต่ขันโยนเฉยๆนะครับ1กุกครับผม ขัน1กุก เสียงกลางนะครับ เสียงกลางครับ ตัวนี้เสียงกลาง ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่กลางๆเลยนะครับ ถ้าซื้อนกกับผม1ตัว ผมก็จะแถมคุณนกเขา15หลัก1ชุดนะครับ เอาไปต่อได้เลยนะครับ ก็ เผื่อเอาไปหัดผูกลงดินลงอะไรนะครับ ก็ไปลงดินฝึกได้ครับ ไม่ยากนะครับเนาะ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ ก็วันนี้ผมก็